เอาครับ ตัว มาแม่
สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศของสนามบ้านไผ่นะครับ ที่นี่บ้านไผ่นะครับดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เอามาพันหนึ่ง
ที่นี่บ้านไผ่นะครับสนามบรรยากาศบ้านไผ่นะครับ วันนี้ครับต่อตูมเหนื่อยนิดนึงฮะแต่ก็เอาใจแฟนคลับไปได้เยอะครับ ที่นี่บ้านไผ่ครับ ไม่ธรรมดาครับ วันนี้นักกีฬามาเยอะครับ แอดมินก็ต้องขอบพระคุณนะครับแฟนๆรายการวันตะกร้อครับเอานี่ไปลุ้นกันครับ
ได้ไป400คุณเอาอะไรกับผมอีก
นี่คือรายการหนึ่งในเหลี่ยมซ้อมของวันตะกร้อฮะซึ่งจะไประเบิดกันวันที่8นะครับสนาม2ที่สนามดำสนุกเกอร์คลับนะครับของพี่ดำวรพงษ์จอพิมายนะฮะ นี่คือบรรยากาศเกมซ้อมนะครับ คู่ต่อไปครับที่แฟนๆจะได้รับชมต่อไปนี้ครับเป็นเหลี่ยม ต้นฟลุกสารคามกับบังโอสารคามครับ เจ้าถิ่นครับเจ้าเปรมบ้านไผ่กับเจ้าแคฟฟี่ครับ มาในเหลี่ยมแรกข้ามระหว่างแคฟฟี่กับบังโอสารคามครับไปกับ 10,000 บาทครับ เดี๋ยวแฟนๆมาติดตามรับชมนะครับ
เหรียญตัวยาไม่เหรียญแต่งนะครับเหรียญใหม่เลยครับพอได้แต่ง
<laughs> นี่ครับผู้ชายมีหนวดครับเมื่อกี้เอาเหรียญมาแต่งครับ <laughs> คืนนี้ครับเรายังอยู่กันอีกดึกครับต้องบอกกันเลยครับ ที่นี่บ้านไผ่ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่นี่บ้านไผ่ครับ บรรยากาศนะครับถือว่า สนุกสนานนะครับต้องบอกแฟนๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปนะครับแมตช์ต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะโพสต์ขึ้นหน้า Facebook ครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ นี่คือบรรยากาศของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ แอดมินเคยพูดแล้วครับว่ายกมือคือติดนี่คือบ้านไผ่ครับ บังโอสารคามต้นฟลุ๊กสารคามป๋าโดม101พี่วัชรินทร์เคนนันท์ฮะ ครูแม็กชนบทครับพี่แมนสิริวัลนะครับ รวมถึงนักตะกร้อดังๆฮะเดินทางเข้ามาร่วมในรายการในวันนี้ฮะเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับเป็นเหลี่ยมซ้อมชิมลางครับก่อนวันที่8ครับ เราจะไปพบกันที่สนามพี่ดำสนุกเกอร์คลับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ สวัสดีน้องบอสครับสวัสดีเก่งสุรินทร์นะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะรับชมต่อไปนี้นะฮะ เงินรางวัลชิงภายในครับ 10,000 บาทไปกลับครับ ส่วนขานอกครับยังเคลียร์กันไม่ลงตัวฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ป่ะเมื่อกี้โอ้โหเนี่ยนอนนะ
เหรียญแตงนะพี่โอ ป๋าดูแหมเงินหมานผมแหมสองรอบแหมทิปเนี่ย บ่ได้เอาเขาเอาไปเขาเอาเหรียญใหม่เดี๋ยวอุตส่าห์แต่งให้ถูยังดีแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับนักกีฬากำลัง เตรียมจะลงสนามนะครับ ขานอกยังไม่จบนะครับชิงเหลี่ยม หัวก้อยครับยังไม่จบนะฮะ
เอาเหรียญมันนะ แม่เอา เอานะครับดูแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สามเอา เอาเลย เอ้ โอ้ โอ้เอาเหรียญแจงมาแก่เฮ้ย โอ้เอาเหรียญแจงมาแก่
นี่คือบรรยากาศอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ที่นี่บ้านไผ่ครับ ยกมือปัก ติด ง่ายๆเลยนะฮะฝากแฟนๆตะกร้อครับ ชื่นชอบกีฬาแล้วก็สายเถื่อนฮะ เดินทางมาได้นะครับ 13 แต้มนะครับไม่มีดิวนะฮะ 0-0 โอ้โหแคฟฟี่เอาละฮะนี่คือเจ้าถิ่นบ้านไผ่นะครับ เจ้าแคฟฟี่ครับกับเจ้าเปรมบ้านไผ่ครับตัดขานะฮะ ในเหลี่ยมแรกเสิร์ฟแรกข้ามนะครับเอาละครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟครับ
FC ของแคฟฟี่สะพานขาวครับมีเยอะครับวันนี้ครับ 0-0 ครับ ลูกดี
ได้เลยครับได้เลย ครับผม ไปเรียกหาอะไร เดี๋ยว ข้างหลังไปแม่เอา
0-0 นะครับ
โอ้ตัวเอ้ยหมาเอ้ย มาเสิร์ฟครับมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ยังไงวะ
ยังไง โอ้น้ำพวก
โอ้น้ำพวกครับ
เต็มเลย
มาอีกมาอีกมาเสิร์ฟมาอีก
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
มาเสิร์ฟมาอีก
ครับตัวเห็ดสินมันทางยี่ดีป่ะ
เรียกครับระเบิดไว้ 1-0 ครับ ปันไผ่น้ำ ที่เจ้าเปรมโยกแคฟฟี่ว่าไง เอ้าบังโอได้ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมตัดขานะครับแลกข้ามแลกเสิร์ฟนะครับระหว่างเจ้าแคป สะพานขาวบ้านไผ่ครับกับบังโอฮะ
เสียพันหรือป่ะแดงเดี๋ยว
เอ้าลูกนี้เจ้าเปรมนะครับใช่ไหมเอ้าข้ามเอ้าว่าไง อ๋อครับเอาละฮะ
ยกห้องไปเลยหาชี
3-2 3-2ต่อ ไอ้สั่นแล้ว
คนมัน
3-0 ครับ
คนมันบาปเนี่ยก็เลยคนบาป
ออก
ลูกออกครับ
ข้าไปโยนเหรียญเหรอไม่ได้น้ำเขาเลย
ลูกน้องเหมือนที่นี่นะครับ
นี่ครับใกล้ๆออกมา
4-0ครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลไปกับ 10,000 บาทนะฮะ ต้นฟุกยกบางโอตีหัวมาสเปมยกแคฟฟี่ว่าไง โหนี่ตีไม่ข้ามเท่านี้
ยกมาเขาก็ตีเสียรถ ตียกมาดี ยก
พี่โดมครับ เปมยกแคฟฟี่ว่าไง โอ้โหลูกนี้แฟฟี่ตีไม่ข้ามครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เอาละครับ มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้ว
ได้ยินมาความผีไหมครับ
มันกระโดดปาดตุ้มๆขึ้นมาเก็บมา
เย็นก้อนเย็นก้อนท่า เย็นก้อนใจเย็น
มันพร้อมมามันดีว่าขามันก็เลยพร้อมมาด้วยเนี่ย
จะตีเป็นยากนะจริงๆ
มีเดียมดีพร้อมวะ
มีเดียมดึงมา แคฟฟี่ว่าไง อ้าวต้น
โลโลโล จิ้มมาจิ้มจิ้มจิ้ม
พอโดนแล้ว
ตายแล้ว
เอาเลย
<laughs>
4-1ครับ ต้นฟุก ยกบางโอบางไง เอาติดเตรียม แคฟฟี่เอาบอโดนแล้วเอา
ใส่ได้หัวเดี๋ยวต้อง
ว่าไง
จอหน่อยหนู
5-1ครับ ต้นฟุกจับยก
จิ้มจิ้ม
บอโดนแล้วไกลที่บอโดนแล้ว บอโดนแล้ว
ไอ้มันมาหาขาแล้วมันใหญ่ มาไก่บอมาไก่บอ 10-1
โอ้พอได้มาอยู่พอได้มาอยู่
อยู่เสียครึ่งนึงอย่างไร เอาปวดหลังอีกแล้วสิ
มันน้ำตาเจ็บเนื้อบักแจ๊บอ่ะเอาบักจุ๊บจุ๊บไปไอ้โอ้นะ
เตรียมแจกไหน ไกล
2-5ครับ
ก็ดีวะ
บังโอสารคามเสิร์ฟ
โอ้ยเป็นที่พี่ดีมา
โอ้เสิร์ฟมาจะเปรมโยกจะแคบว่าไง
เดี๋ยวมันอย่างไรเปลี่ยนไปเคลียร์แล้ว
โอ้โห
บ่ต้องเนียนหลายตีเท่านี้ละ
เดี๋ยวก็เคลียร์เป็น กันขยมมาเขาตีที่เราตีเสียเลยเด้อ
บ่สนบ่สนยกมาเขาคือบ่ได้ดิ
มัน เดี๋ยวไปโดดได้ยังไง
ไอ้บ่หันเงินมาไหนมาทวง
เดี๋ยวไม่กินหรอก หัวตาคานี่
5-2ครับ
ผู้
เล่นแพ้เขานี่ละมา
ในยกโบปัก
โอ้โหลูกนี้ตีไม่ข้ามครับบังโอ
ดาราเดินหาไป
โบตีเอ้ยโบแมนโบตีเอ้ยโบยกปักตี
สารคามครับ
โบยก
ต่อไปไม่อร่อย
ไอ้เป็นเออไม่รู้โอ้ผม เดี๋ยวมาเลยนี่เร็ว ขายเบิร์ดหรอ
โอ้โหนี่แกฟฟี่เสิร์ฟดีนะลูกนี้
ดีว่ะ
เออ
อย่าไปเกียร์หรอกยังมั้ง
เอ้าตัวฟุกได้ครับลูกนี้ โอ้โห
มันหลอกเต็มหมดแล้วมันตีเต็มหมดแล้วคิดว่าเดียว
โอ้โหไปต่อย
ไหว
โอ้โห
ลูกหยอดแม่
ใส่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 
เอ้ย
เอา
ได้
เสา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 
เข้าไป
เอาติดอีกเอาได้อีก โอ้โห
เออทางไหนหรือทางไหนนี่
เอาละฮะแอดมินถือกล้องไม่ทันแล้วนี้ โอ้โห แอดมินก็ถือกล้องแทบไม่ทันกันเมื่อสักครู่นี้
มาต้องโอดึงมา
โอ้โห
เอาเร็วเว้ย
เอาละครับ
โอ้ใช่ไหม
ไก่ปีแข็งแล้วตอนนี้ไก่ปีแข็งแล้วตอนนี้
อันเวลาเลยสดนี่ห้ามมีมุมนี่นะครับข้างออก
ดึกแบนนะ
มันเหรียญแตงมานะครับเนี่ยเหรียญแตงมานะ โอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้บางโอ ต่อแคปบางไง
เรียบร้อย
บรรยากาศข้างสนามก็มันนะฮะบรรยากาศในสนามก็สนุกเช่นเดียวกันครับ 6-3 ครับ
บ่ต้องดึงกูนี่ เอ้ยยกรุดย่ำไหน
6-3ครับวันนี้ชิงเงินไปกับ 10,000 บาทนะครับ บางโอว่าไง เอาตีต่อเปรมเปรมยก
ใส่ใส่ใส่
แต่
ในเหลี่ยมนี้ครับ
มูกันนี่ละมัน
บางโอกับเจ้าแคปนะครับใช้ได้แค่หัวนะครับ ตัดขานะครับในเกมรับนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับแคฟฟี่แต่ฟุกยกบางโอว่าไงบางโอเสย โอ้เจ้าเปรมยังทันฮะ เอาติดต้นฟุกเอาละฮะ โอ้บางโอนี้ว่าไง เอาติดโอ้โห บางโอ
ดีแล้วแล้วตีดีแล้วดิ
เริ่มนะฮะบางโอเริ่มแล้วครับเริ่มมีตีกินหลังกินหลังกินข้างนะฮะสังเกตดีนะฮะ เริ่มนะครับ
มาไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเรีย มาเห็นไอ้โอ๋ด้วยดิ
ที่ต้นฟุกยกบางโอว่าไง เอ้าโอ้โหเช็ดนิดเดียวครับตรงนี้ ถือว่าในเกมรับนะครับต้นฟุกสารคามยังดักจังหวะ ลูกทำหน้าตะข่ายของ ทีมงานเจ้าถิ่นนะครับเจ้าแคปได้หลายลูกนะฮะ ต้นฟุกดักได้ครับลูกนี้ครับบางโอว่าไง โอ้โหเอาเต็มดีเอาแคปเอา แต้มเริ่มบี้เข้ามาสูสีนะฮะสำหรับทีมงานสารคามนะครับ
เดี๋ยวพ่อ
5-7แล้วนะฮะตามจาก 1-5 ครับ โอ้โหตามจาก 1-5 ถือว่าค่อนข้างห่างนะฮะ ตอนนี้มาที่ 5-7 แล้วครับ สวัสดีครับน้องดี้สวัสดีครับ ดี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้สายๆเด้อนะโอก็ลืมทักหาอยู่ว่าเดี๋ยวทักหาพรุ่งนี้เด้อ ครับสวัสดีเจ้าดี้บ้านมะขามนะครับตอนนี้น่าจะ แข่งตะกร้อมวกอยู่มา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวัสดีครับพี่เก้สูงยางครับ เปรมยกว่าไงกะพี่ที่ต้นฟุกเอาแล้วฮะต้นฟุกเกี่ยวบังโอว่าไง ไม่ข้ามครับลูกเมื่อสักครู่นี้ฮะโอ้โห
มามันบางงามติดครับ
โอ้โห
อย่าด่ามันอย่าด่ามันตีได้สำนัน
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ จังหวะนิดเดียวครับ ต้นฟุกยกบังโอว่าไง โอ้ตีออกครับตรงนี้
2-1 2-1
โอ้โหมันบ่เหลือแล้วแกมึงไปแล้วก็มันก็ตกเลยลงนี้แล้วด้วยนี่เบอร์ได้อยู่แหมกูเบอร์โอ้โหมึงกูยกบ่ได้แม่นปานนั้น
มาลองน้องในบ้านดิ
เอ้าคือเศร้าน่ะ
นี่เราไปเป็นที่มาออกตัวเลยต้อง
เอาไปคือเศร้า
ได้แล้วเขามาแกล้งว่าแบบผมบวยไว้ ก็ได้แล้วก็ดีหมด
เริ่มกิน
จมพูดแล้วกันกินต้นพุกอ่ะ
ขนาดกูเสียว่ากินว่า
5-2 5-2
ลองนะอย่ามาจะแสดง
9-5นะครับเริ่มฉีก ออกไปอีกนะฮะต้นฟุกจับโยกบังโอว่าไง เอาตีเจ้าเปรม เจ้าแคป โอ้โหเว้ย
3-3 ต่อ 3 ต่อ
4 ต่อ 4 5 ต่อ 5กูยกพระเขากับสร้างลูก
10 ต่อ
กูยกพระเขาตียาวไปก่อนเกี่ยวไหม
15ครับ โอ้โห ลูกเมื่อสักครู่นี้ฮะ บังโอสารคามมงลูกนี้ครับถือว่าเสยข้ามหลังได้น่ากลัวนะฮะ
เกี่ยวได้อะ12หน่วย13หน่วยได้
โอ้โห ชัดชัดชัด ชัดจัดระเบียบกรรมการเนี่ยให้ยืนมีสง่าสิ ต้นฟุกจับยก บังโอบังไง โอ้โห
เรียนยางยางสะบัดอยู่ตัวปากกามันแก่มันน้ำไหลเนาะ
เอาไอ้นัดพ่อเดี๋ยวนัดอ่ะ
เอา ว่าง
บังโอว่าไงตรงนี้ โอ้โห6-10นะครับ
เล่นนะเขาเสียนะ ลวงได้ง่ายๆเลยนะทำเล่นนะ
บ้าจะตีไหม งงไหม
ไอ้ว่าจะเข้าไหวบ่ครับ
โอ้โหจะเปลี่ยนตรงนี้
มีบอลตีคนตีเขาอ่ะ
ขวาขวา กูบอกว่าจุดอ่อนเขาบ่แม่นขาซ้าย
มีบอลเดินสายว่าตีคนตีเขา แบบนี้
6-10ครับบังโอเซิร์ฟ โอ้โหบังโอเอาละฮะ มาเรื่อยๆครับ เอาต้นฟุกดักได้ตรงนี้ว่าไงโอ้ เอาโอ้ตั้งตีเจ้าเปรมครับ เอาตีต้นฟุก
ก็มาไข่เขาดามเหรอ
ต้นฟุกยกบังโอว่าไง โอ้ตีโด่งข้ามมาเปรมยกแคฟฟี่เอาหยอดเอาตีต้นฟุกต้นฟุกยกบังโอว่าไง โอ้บังโอก็ตีเถอะเปรมครับแต่เปรมยกแคฟฟี่ว่าไง เอาตีต้นฟุกเอายกไปยกมา โอ้โหบังโอลูกนี้ เดี๋ยวบินขอขยับกล้องนิดนะฮะรู้สึกว่าไฟมันจะ สาดตานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเคครับมุมมองนี้ถือว่าใช้ได้เอ้าโอ้โห โอสารคามเมื่อสักครู่นี้ครับเสิร์ฟดีมากๆเลยฮะ
ไม่
พ่อยังประมาณกูนี่เมื่อยมึงก็เมื่อยนะพ่อน่ะ จบไปไว้มันดีหลาย
นี่คือบรรยากาศสนามนะครับ ต้นฟุกยกบางโอ โอตีโดงเอ้า จะเปรมยกเจ้าแคบว่าไง โอ้โห
มึงโดดตีสิละแล้วก็น่ะ
11-8ครับตามมาติดๆแล้วนะฮะทีมงานสารคามเอาต้นฟุกจับลูกแรกเอา เอาได้ครับพี่เอาได้ครับพี่โอ้โห ลูกนี้ไม่เสียนะครับโอ้โหต้นฟุกสารคามลูกเมื่อสักครู่นี้ฮะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับจังหวะนี้ต้นฟุกสารคามครับ โอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่ธรรมดานะต้นฟุกสารคามเมื่อกี้ โอ้โหจังหวะเท้าเร็วมากครับต้นฟุกสารคามบางโอสารคามเสิร์ฟนะครับเปรมยกเจ้าแคบว่าไง เอาติดต้นฟุกเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะจังหวะนี้บางโอเอ้า ติดเปรมเอาติดต้นฟุกต้นฟุกยกบางโอว่าไง เอาแล้วครับเอาแล้วจังหวะนี้ครับ ดำเอสโซ101ไม่ชัดเจนครับ ภาพไม่ชัดเลยครับพี่ดำเอสโซครับ 9-1เลยนะฮะ9-11ผู้หญิงครับ9-11นะฮะ บังโอสารคามเสิร์ฟนะครับ จะเปลี่ยนจับยกแคฟฟี่เอาติดต้นฟุกเอาแล้วฮะลูกนี้ เรียบร้อยดิโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหจากตามมาแบบห่างๆเลยนะฮะ ตามมาที่6-10นะครับ บังโอกับต้นฟุกสารคามครับตามหลังมาจาก6-10นะครับ ตอนนี้นะครับ แต้มขึ้นมาเบียดแล้วนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับ10-11ครับ เปลี่ยนยก โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับ6-10นะครับตามมาตอนนี้อยู่ที่10-11ครับโอ้โห โอ้โห ลูกหยอดบางโอลูกนี้ครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะลูกหยอดลูกเมื่อสักครู่นี้ฮะ โอ้โห10-11ครับ เอาติดต้นฟุก นิดเดียวฮะลูกเมื่อสักครู่นี้ครับสวัสดีครับช่างเจบาร์เบอร์สวัสดีครับผู้ชายเปิ้ลโฟนสวัสดีครับพี่พุทธินันนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ต้นฟุกสารคามจับโยกบังโอสารคามว่าไง โอ้โหบังโอเอาแล้วฮะบังโอสารคามเริ่มจับจังหวะลูกทำของตัวเองได้แล้วนะครับ10-11นะครับ ถือว่าเบียดเข้ามานะฮะจังหวะนี้ครับ ต้นฟุกสารคามครับ ไปกับ ด้านในครับ 10,000 บาทนะฮะแต่ขานอกมากกว่าด้านในครับ เอาติด
มึงหมกเลยมึงจะดึงหนาแม่มึงพ่อใช่ไหม
แคปเสิร์ฟนะครับ10-11เอ้าต้นฟุกจับยกซ้ายโอ้โหต้นฟุกยกซ้ายด้วยความมั่นใจครับ เอ้าตีเจ้าเปรมแคปพี่ว่าไง เอาตีต้นฟุกอีก โอ้โหต้นฟุกเหนียวมากๆครับ โอ้โห บังโอสารคามมงลูกเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ฮะต้นฟุกสารคาม ยกมาหน้าราคาได้รู้แล้วนะฮะ บังโอสารคามตีไม่ข้ามครับโอ้โห10-10ครับลูกเดียวเกมนะฮะ นิดเดียวฮะ สวัสดีเจ้าเนมครับสวัสดีเจ้าคนนะฮะสวัสดีน้องบอมนะครับ มาพักกันนอนดีครับคือมาบนตะกร้อ <laughs> วันนี้ครับเป็นแมตช์กระชับมิตรครับแมตช์เดินสายชิมลางฮะ เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับก่อนที่เราจะไปพบกันครับในวันที่8 เมษายนครับสนามพี่ดำสนุกเกอร์ครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ คู่นำรายการ5คู่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อฮะ รวมถึง คู่ นอกรายการอีกประมาณร่วมๆ10คู่10เหลี่ยมฮะ เอาเกมแล้วครับ บ้านไผ่เป็นฝ่ายชนะไปเมื่อสักครู่ครับ13-10นะครับ พบกันใหม่คลิปเอา เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ